โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level เก้าสิบสอง ตัวร้ายของทางบ้านนะ ผมขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะผมทุกคนก็คือคุณอาทิตย์เนี่ยเขาได้มาทำการเติมรูบี้กับทางเพจ KORNSUS ทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้นะผมทุกคนแล้วเขาบอกผมมาว่าเขาเนี่ยต้องการล่า Ranger อาดูบิสเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี ที่ท้าทายมากสำหรับทางด้าน KORNSUS นะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาใช้รูบี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้เนี่ยและเขายังไม่ได้ Ranger อาดูบิสทางเพจ KORNSUS ของเราจะทำการควักเงินส่วนตัว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อเติมรูบี้แพ็คแจ้งเกิดให้กับเขาไปฟรีๆเลยนะผมทุกคนถ้าเกิดเขาเปิดไม่ได้นะ ทางบ้านคงจะคิดว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้เนี่ยมันได้อยู่แล้วแหละแต่ความจริงแล้วคุณอย่าลืมนะว่า rate drop ของอาดูบิสในตู้นี้มีเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็คือโอกาสในการถูกลอตเตอรี่สองตัวท้ายของเราแม่งยังมากกว่านี้เลยนะครับผมทุกคนแล้วในตู้กาชาเนี่ยมันมี Ranger มากมายมหาศาลขนาดไหนทางบ้านก็คงจะรู้ดีแล้ว Ranger ตัวนี้มันไม่มีอยู่ในกล่องการันตีด้วยนะผมทุกคน อี พี นี้เลยเป็น อี พี ที่ท้าทายมากสำหรับ KORNSUS นะแล้วในวันนี้ผมก็ไม่พลาดที่จะทำการแจ้งเกิดให้กับ ไอ ดี ของคุณอาทิตย์นะผมทุกคนเดี๋ยวเราทำการหวดเลยละกันนะจัดไปก็หวังว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้เนี่ยจะทำการแจ้งเกิดให้กับ ไอ ดี ของเขาจนได้นะผมทุกคนโอเคโอ้โห แล้วในวันนี้เนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะผมทุกคนสำหรับทางด้านตู้แสงนะถ้าเกิดไม่ได้ไปในวันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะว่าหูกว่าจะมาให้เราเปิดอีกอดูบิสเนี่ยผมบอกเลยต้องรอสามเดือนถึงหกเดือนอาจจะมารอบหนึ่งก็ได้นะผมทุกคนถ้าเกิดพลาดวันนี้เราแย่แน่นอนนะอ่ะก็ในตอนนี้เปิดไปรอบที่สองตอนแรกผมตกใจนะคิดว่าอดูบิสแต่งตัวคล้ายๆกันแต่เป็นแซลลี่ตัวกระโปงนะผมทุกคนเดี๋ยวทำการลุยต่อเลยละกันจัดไปเบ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 โอ้โหมืดโอ้โหแสงมาสองแต่ว่าเป็นแสงมืด gen เก่านะผมทุกคนส่วนตัวนี่คือมันใช้งานจริงไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะเน้นสะสมในคลังอย่างเดียวนะผมทุกคนลุยต่อเปิด เปิดโอ้ยบาวนักร้องหล่อเท่เกินโอเค ก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าบาวล็อกเนี่ยเป็น Ranger ที่ผมแนะนำให้ทางบ้านกวาดจากตู้นี้ให้ได้นะผมทุกคนเพราะมันเป็น Ranger ที่อู้โอ้โห เปิดได้โคตรดีอะ เป็น Ranger ที่สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะแล้วก็เจสสิก้าเนโคแมนเซอร์ก็เป็นอีกหนึ่ง Ranger ที่ทีมเขายังไม่มีนะผมทุกคนเออแต่ว่าเปิดได้คือหล่อแล้วนะในตอนนี้นะเดี๋ยวทำการลุยต่อเลยละกันเปิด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 โอ้โหเอาแล้วไง ก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนเราได้ท่าแสงมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคือผมพูดตรงๆเลยว่ามันออกโคตรง่ายแต่ถ้ามันออกอดูบิสมานี่เกิดจัดนะอ่ะก็ได้เป็นทางด้านเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับผมทุกคนก็บอกเลยว่า Ranger ตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆแล้วตัวนี้มีอนาคตด้วยนะเพราะผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าในอนาคตเนี่ยเกมเขาน่าจะมีแผนทำ Ranger ตัวนี้เป็นร่างเก้าดาวแน่นอนนะทางบ้านสังเกตดูทุกครั้งที่ผมเปิดเว้ยโอกาสออก Ranger ธาตุแสงค่อนข้างเยอะมากเลยนะผมทุกคนในวันสุดท้ายของตู้กาชาตู้นี้นะอาจถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Ranger ธาตุแสงที่เราต้องการแต่ก็เป็นธาตุแสงอยู่ดีผมก็ถือว่ามันยังไม่เกลือมากเท่าไหร่นะผมทุกคนแต่ว่าในตอนนี้เราต้องการอาดูบิสนะผมทุกคนเราเปิดไปประมาณ สอง พันเจ็ดร้อย กว่ารูบี้หรือว่า สามพัน รูบี้นี่แหละผมไม่แน่ใจ แต่ก็ยังไม่มีทางด้านอดูบิสหลุดมันเลยนะผมทุกคนไปต่อโอ้โหตอนนี้เราเปิดมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทางแล้วนะเราทำการลุยต่อจนกว่าจะได้มันเลยละกันนะเบ๊เบ๊อุ้ยหมอดูอ่ะ ผมว่าทีมเขาน่าจะมีท่าแสงครบทุกตัวในเกมจากการเปิดกาชาของคลิปนี้แล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะทำการใช้สูตรเจ็ดครั้งปาฏิหาริย์ละกันนะยกเลิกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าและครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดกดเปิดนะอาดูบิสมาแน่นอนนะผมทุกคนเปิด เปิดเปิดเปิดโอ้ยคลิปนี้ถ้าเปิดไม่ได้ผมจะต้องเสียตังค์ก็เออ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปนะผมทุกคนแต่ถ้าเปิดได้คือหล่อเท่มากสำหรับทางด้านคลิปนี้แล้วก็ ไอ ดี ของคุณอาทิตย์เนี่ยคือมันเป็น Ranger keyword ตัวสุดท้ายของทีมเขาจริงๆนะสำหรับทางด้านอาดูบิสนะถ้าเกิดเก็บไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าทีมเขาเนี่ยอาจจะไปถึงจุดสูงสุดได้ยากนะครับผมทุกคนเพราะมันเป็น Ranger meta จัดๆนะสำหรับทางด้านอาดูบิสโอเคลุยต่อเลยละกันก็เปิดมาใกล้ที่จะครึ่งทางแล้วนะครับผมทุกคนครึ่งทางของเราก็คือ ห้าพัน รูบี้นะโอเคโอ้โหเริ่มแล้วนะผมทุกคนควันไหลตู้กาชาเวลาที่เราชมตู้วงการกาชาทีไรมันเริ่มเหลิงนะผมทุกคนเริ่มที่จะไม่ drop Ranger ธาตุแสงให้กับเราเลยนะในตอนนี้โอ้โหตกใจคิดว่าบาวล็อกโอเคแม่งบาวคูฝึกทหารเจ็บจัดเปิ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 ดเอ้ย ครึ่งทางแล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่า Ranger อดูบิสก็ยังไม่มาเลยนะ rate drop ธาตุแสงแต่ละตัวนี่คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ผมมีความรู้สึกได้เลยนะว่าการที่ทางบ้านส่งมาให้ผมเปิดเนี่ยคือตั้งแต่ตู้นี้เข้ามาเนี่ยผมเปิดไปมากกว่า หนึ่งแสนรูบี้นะผมได้อดูบิสน้อยที่สุดในตู้กาชานี้นะครับผมทุกคนแล้วผมก็มั่นใจเลยว่าอดูบิสเนี่ย rare ที่สุดในตู้นี้เปิดต่อเบเบเบโอ้ยทางบ้านเก็บถึงขั้วกระดูกหน้ามืดเลยนะผมทุกคนไปต่อเบ โอ้โหเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่อง KORNSUS ด้วยนะผมทุกคนวันนี้ผมจะเจ็บหรือทางบ้านจะเกิดแค่นั้นแหละถ้าไม่เกิดผมแจกแค่นั้นนะผมทุกคนเปิด เปิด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 โอ้ย เฮ้ยอย่าเข้าเนื้อเลยกำไรเศษเลขแต่แจกทีนึงคือเจ็บหนักนะผมทุกคนสำหรับคลิปนี้แต่ผมยินดีจ่ายนะถ้ามันไม่เกิดจริงๆแต่ผมเชื่อแหละว่ามันต้องเกิดนะผมทุกคนเราได้บาวล็อกเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมบอกเลยว่าคุณอาทิตย์เนี่ยเขาพร้อมที่จะทำ Ranger ตัวนี้เป็นคะแนนกบหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมทุกคนโอ้โหพี่ อุ้ย เอาเรื่องว่ะค่อนข้างเกลือนะเราเปิดมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทางหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้แหละผมจำไม่ได้นะโอ้โหแต่ก็ได้ Ranger ธาตุแสงแทบจะครบทุกตัวเลยนะแต่อาดูบิสแม่งยังไม่มาเว้ยเอาหน่อยเพื่อนเปิดเปิดเปิดโอ้โห ซีดซาร์ดเลยนะครับตอนนี้มันใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วเปิดมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมทุกคนไปไปให้สุดนะผมทุกคนหยุดที่ค่าคุกน้ำปลาโอเคจาก บี เอ็ม เหลือซาเล้งแล้วตอนนี้เปิดต่อเปิดเปิดเปิดโอ้โห อาม่าโอ้โหมันออกยากจริงว่ะอดูบิสอะคิดดูนะทางบ้านคิดว่า หนึ่งหมื่น รูบี้เว้ยมันได้อยู่แล้วเว้ยแต่ความจริงแล้วทางบ้านก็ดูเองแล้วกันนะการที่เราจะมาเปิดล่า Ranger ตัวเดียวที่มีโอกาส drop เพียงแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในตู้กาชาที่มี Ranger มากกว่าหนึ่งกองทัพมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากนะผมทุกคนแต่ว่ามันต้องเกิดขึ้นได้ถ้าเป็นในมือของ KORNSUS นะ โอเคเจ็บจี๊ดเลยว่ะไปต่อนะผมทุกคนเหลือ หนึ่งพันหกร้อย รูบี้โอ้โหมาหน่อยเพื่อนโอเคเฮ้ยกระสุนกระสุนห้านัดสุดท้ายในรังเพลิงแล้วผมทุกคนตอนนี้เหลือสี่นัดแล้วจัดไป เบเบเบโอ้โหผู้กำกับมาตอนนี้เว้ยทางบ้านสังเกตให้ดีนะ เราได้ Ranger ธาตุแสงตัวเก่งๆมาหมดตู้เลยเว้ยแต่ว่าไม่ได้อดูบิสตัวเดียววงการเกมอย่างกลั่นแกล้งอ่ะเอ้ยไม่นะพี่คลิปนี้ โอ้โหเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรูบี้ว่ะ ผมว่าคลิปนี้ผมโดนแน่เลยผมน่าจะต้องโดนนะเนี่ยผมอาจจะต้องโดนเสียตังค์ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเนี่ยโอเค ชิบหายแล้วว่ะรอบสุดท้ายว่ะ ความจริงเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องได้นะเว้ยอดูบิสตัวเดียวอ่ะมันจะเกินไปหรือเปล่าจัดไปรอบสุดท้ายอดูบิสไม่มาผมเจ็บแค่นั้นแหละโอเค มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหพี่โอ้โห เอาเรื่องว่ะเข้าตามเกณฑ์นะผมทุกคน KORNSUS จะต้องเสียเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อเติมรูบี้ให้กับเขา สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้ก็คือแพ็คแจ้งเกิดนะผมทุกคน ร้อยครับเข้าเนื้อกรซุดไปทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแต่ส่วนตัวเนี่ยคือผมควักเงินส่วนตัวอีกนิดหน่อยเพื่อแถมให้เขาอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ารูบี้นะผมทุกคนเพื่อให้เขาเนี่ยทำการเปิดกาชาเพิ่มได้เป็นแปดรอบจากเจ็ดรอบนะก็บอกเลยนะผมทุกคนไม่มีใครกล้าให้เท่าผมนะบอกเลยว่า ไอ ดี ของคุณอาทิตย์ถ้าไม่เกิดผมก็ว่าผมต้องพอแล้วเพราะผมเองก็จะกินข้าวคลุกน้ำปลาอยู่แล้วนะผมทุกคนแต่จังหวะนี้ทางบ้านจะเกิดใครจะคุมกำเนิดเขาได้โอเค สองพันสี่ร้อย รูบี้ทำไม่ได้อะดูบิสอีกนะบอกเลยวงการเกมจะใจร้ายเกินไปหรือเปล่าเปิด เปิดเปิดเปิดหูย เอาเว้ยมาหน่อยมาหน่อยก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าทางด้านคุณอาทิตย์ต้องเกิดแล้วนะถ้าไม่เกิดนี่คือแย่มากนะผมทุกคนวงการเกมโอ้โห หมูนักป้นป้นรูบี้ผมไปว่าโอเคไปต่อก็บอกเลยว่าดีของเขาถ้าได้ดูบิสมาคือจบจริงๆมีตัวยืนระดับเทพโอเคเอ้ยมาหน่อยพี่โอ้โห เหลือพันห้าร้อยรูบี้ ไปต่อให้สุดนะผมทุกคนเปิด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 โอ้โห ขนลุกเลยอะเหลือพันสองร้อยรูบี้นะครับเปิดโอ้โหเอาหน่อยเพื่อนอดูบิสเจ้าจะไม่มาจริงๆหรอโอ้โหแสงมืดครบตู้จริงๆเราขาดผมผมจำไม่ได้นะว่าตู้นี้ผมเปิดไม่ได้ตัวไหนบ้างนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าแม่งครบแล้วในดีเขายกเว้นอดูบิสตัวเดียวจริงๆอ่ะเก้าร้อยรูบี้สุดท้ายมา เอาให้สุดนะผมทุกคนไปให้สุดโอเค โอ้โหพี่ไม้หน่อย บอกเลยนะทางบ้านใครที่คิดจะเปิดล่าดูบิสในตู้นี้ มันมีโอกาสเว้ย มันออกน้อยจัดจริงๆอู้อู้อุ้ยเอาเรื่องปะล่ะเออแม่งต้องอย่างนี้ดิเติมแพ็คแจ้งเกิดกับทางเพจ KORNSUS มันต้องเกิดนะผมทุกคนก็ไอดีของคุณอาทิตย์สุดไหมทางบ้านทางบ้านคิดว่าสุดไหมคอมเมนต์มาเลยคือถ้าเกิดไม่ได้แพ็คแจ้งเกิดจากทางเพจ KORNSUS ไปเพิ่มนะผมบอกเลยว่าไอดีเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้จับอดูบิสอีกเลยในรอบหกเดือนนะผมทุกคนแต่ว่าทางเราจัดให้เขาจนเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินนะครับผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านเนี่ยจะมีแพ็คไหนอยู่ใน ไอ ดี ก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็ยังมีทางด้านแพ็คพิเศษด้วยนะก็เป็นทางด้านแพ็คแจ้งเกิดที่ผมเพิ่งเติมให้กับไอดีของเขาไปนะผมทุกคนในราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเราจะได้รูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้นะถ้าเกิดทางบ้านไปเติมเองให้ได้รูบี้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้เนี่ยจะต้องเสียเงินประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดเติมเงินผ่านไป KORNSUS ก็คือประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผม mission complete นะผมทุกคนบอกเลยว่าลุ้นกันตัวเก่งเลยนะสำหรับคลิปนี้